สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ TalksiGamer กับผม นิก
แล้วก็บอสครับผม วันนี้หัวข้อของเรามันย้อนยุคนิดนึง แต่โคตรจะน่าสนใจเลยนะ นั่นก็คือ ระบบป้องกันการก๊อปปี้เกม ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน
ใช่ครับ เราจะพาย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคตลับเกม ยันดิจิตอลที่ทุกวันนี้เกมผูกบัญชีออนไลน์ไปหมดแล้ว ว่ามันมีวิวัฒนาการอย่างไง และทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมเกม
ถ้าย้อนกลับไปยุคตลับเกมก่อนเลยนะ อย่าง Famicom Mega Drive พวกนี้แทบไม่มีระบบกันก๊อปเลย คือใครมีเครื่องมือก็สามารถก๊อปปี้ตลับได้
ใช่ แล้วช่วงนั้นจีนเองก็เริ่มผลิตตลับเถื่อน หรือพวกตลับมัลติเกมออกมาขายกันเพียบ แล้วไม่มีทางที่ผู้พัฒนาเกมจะตามล่าคนผลิตพวกนี้ได้หมด
แต่พอเข้าสู่ยุค ซี ดี อย่าง PlayStation วันสิ อันนี้เริ่มมีดราม่าหนัก เพราะเกมอยู่ในรูปแบบดิจิตอลแล้ว ง่ายต่อการก๊อปมาก
โซนี่เลยเริ่มพัฒนาระบบ Copy Protection ที่ใส่ไว้ในแผ่น ซี ดี ด้วยเทคนิคเฉพาะ อย่างการเขียนข้อมูลบางส่วนให้อ่านได้แค่จากแผ่นต้นฉบับเท่านั้น
แต่สุดท้ายแฮกเกอร์ก็ยังหาทางแก้จนได้ ด้วยการชิปเครื่องหรือ mod chip ใส่เข้าไปในเครื่อง พี เอส วัน เพื่อหลอกว่าแผ่นเถื่อนเป็นของแท้
ซึ่งมันก็กลายเป็นตลาดมืดขนาดย่อมเลยนะ ทั้งร้านชิปเครื่อง ร้านไร้แผ่น พวกนี้เคยเฟื่องฟูสุดๆ ในไทย ช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน
ฝั่ง พี ซี ก็ไม่ต่างกัน ยุค เก้าสิบ นี่เรียกได้ว่าเกมเถื่อนเต็มตลาด ไม่ว่าจะเป็นเกม DOS หรือ Windows
บริษัทเกมเลยเริ่มออกระบบ ดี อาร์ เอ็ม หรือ Digital Rights Management มาใช้ อย่างเช่น ซี ดี Key การตรวจสอบแผ่นต้นฉบับก่อนรันเกม หรือใส่โปรแกรมป้องกันอย่าง SecuROM กับ StarForce
แต่พูดกันตรงๆ หลายระบบมันก็สร้างปัญหาให้ผู้ใช้ของแท้เองด้วย อย่าง Star Force นี่ถึงกับทำให้บางเครื่องค้าง หรือเปิดเกมไม่ได้เลย
ใช่ แล้วผู้เล่นก็เริ่มตั้งคำถามว่า เฮ้ย กูซื้อเกมแท้ แต่ทำไมต้องเจออะไรยุ่งยากขนาดนี้ จนถึงช่วงปี สองพัน ปลายๆ บริษัทใหญ่ๆ ก็เริ่มมองหาระบบที่ไม่รบกวนผู้ใช้มากเกินไป หนึ่งในนั้นคือ Steam จาก Valve Steam นี่เปลี่ยนเกมเลย เพราะเกมทุกเกมถูกผูกกับบัญชีผู้ใช้ เกมจะล็อกไปเลยว่าใครเป็นเจ้าของจริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา บางคนไม่ชอบที่ต้องออนไลน์ตลอดเวลา เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการเล่น
แล้วก็มีระบบอย่าง Denuvo ที่มาในยุค สองพันสิบ ซึ่งเป็น ดี อาร์ เอ็ม ระดับสูงมาก ถึงขนาดว่าหลายเกมใช้แล้วไม่โดนแคร็กเป็นปี
แต่ข้อเสียคือมันกินทรัพยากรเครื่องหนักมาก บางเกมเล่นแล้วกระตุกเพราะ Denuvo เองเลย คนเลยเริ่มไม่ชอบ
ผู้พัฒนาอย่าง ซี ดี Projekt Red เลยออกมาบอกว่าเราไม่ใส่ ดี อาร์ เอ็ม เลยในเกม The Witcher สาม ซึ่งก็พิสูจน์ว่าคนจะซื้อของแท้ถ้าเชื่อใจแบรนด์
พอเกมเริ่มลงมือถือ ระบบป้องกันมันเปลี่ยนไปอีกแบบ อย่าง iOS กับ Android จะใช้ระบบบัญชี App Store เป็นด่านหน้า
แต่มันก็ยังโดน jailbreak แฮก เอ พี เค กันอยู่ดี ซึ่งตอนนี้หลายเกมเลยไปใช้ระบบเซิร์ฟเวอร์ หมายถึงข้อมูลสำคัญไม่ได้อยู่ในเครื่อง แต่เก็บไว้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เลย
ทำให้คนเล่นเถื่อนไม่สามารถปลดล็อกไอเทม หรือเล่นโหมดออนไลน์ได้เลย ซึ่งเป็นทิศทางที่ดีสำหรับเกมออนไลน์ในยุคนี้
แล้วอนาคตล่ะ จะไปทางไหนต่อ ผมว่าสิ่งที่จะมาแรงคือ Cloud Gaming อย่าง Xbox Cloud หรือ GeForce Now ที่เกมไม่ได้อยู่ในเครื่องเลย
ใช่ แล้วเกมจะกลายเป็นบริการมากกว่าสินค้า ซื้อแล้วเล่นผ่านคลาวด์เท่านั้น ตัดปัญหาแฮ็กหรือก๊อปไปได้เยอะ
แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการพึ่งพาอินเทอร์เน็ต ความเสถียรความเร็วพอสมควรเลยนะ
ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย แต่ที่แน่ ๆ คือ โลกของเกมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากยุคตลับเกมที่ไม่มีป้องกันอะไรเลย จนมาถึงยุคที่เกมผูกกับบัญชีและออนไลน์ตลอดเวลา เราจะเห็นว่าการป้องกันการก๊อปปี้เกม เป็นการวิ่งไล่ตามโจรที่ไม่เคยหยุด
แต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อใจด้วยนะ ถ้าผู้เล่นรักเกม เขาก็จะยอมซื้อของแท้เพื่อสนับสนุนผู้พัฒนา
ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบครับ ถ้าใครชอบหัวข้อแนวลึกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันตอนหน้า บอส สวัสดีครับ